Makes us stronger just to be together. All I wanna do is crash now when you're spewing facts. Now I know that I am getting better. We know that we can get crazy when something seems hazy. I know that I am getting better.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแบบสดใส ส้มๆโทนส้มส้มแบบนี้นะ แต่งหน้าลุคซัมเมอร์นะคะ ไม่ว่าจะถ่ายรูปหรือว่าไปกิจกรรมใดๆ ก็ว่าลุคนี้ สามผ่านไหม สามารถไปปรับใช้ได้ลุคนี้ไปดู how to กันเลยนะคะ บอกเลยว่าติดทนแน่นอนแล้วก็งานผิวงาน base ดีมาก แล้วก็ส่วนต่างๆของหน้าแก้วคิดว่าวันนี้ทำออกมาได้ดี ชมตัวเองแล้วหนึ่งก็คือไปดูกันเลยนะคะลุคนี้ไม่ยากเพราะว่าถ้ายากเนี่ย ก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มากันที่หน้าสดนะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มแต่งหน้ากัน ขออนุญาตเก็บผมก่อนสำหรับวันนี้นะคะ แก้วมากับแบรนด์ Sungrace ค่ะ คือจะบอกว่าเป็นไอเทม 2 ไอเทมแรกที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ตัวแรกเนี่ยขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือกันแดดเนาะเพราะว่าอากาศร้อนมาก ถึงจะไม่ร้อนหรืออะไรยังไงกันแดดก็ไม่ควรขาดนะคะ ตัวนี้จะเป็น Sungrace White UV Protect SPF 42 PA บวกบวกกันแดดตัวนี้เนี่ยเขาเป็น Makeup Base ได้ด้วยนะคะก็ ก่อนใช้นะคะเขย่านิดนึงแล้วเขาก็จะเป็นนี่เห็นปะ เนื้อเบา เดี๋ยวจะลองเกลี่ยให้ดูก่อนนะคะว่าจะทำให้เราเนี่ยเกลี่ยง่าย เพราะว่าเขาเป็น makeup base ใช้เยอะก็จะช่วยปรับสีผิวของเราให้ดู สว่างใสขึ้นนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือเกลี่ยแล้วก็คือกลืนกับผิวเลยค่ะทำให้เวลาเราแต่งหน้าหรือทา makeup แบบต่อไปเนี่ย makeup จะติดทนมากขึ้นนะสำหรับตัวนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะบอกว่าติดทนกันน้ำกันเหงื่อด้วย และที่สำคัญเนี่ยทาให้ดูครึ่งหน้านะคะ เขาจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนแล้วก็ปรับสีผิวให้ดูแบบสม่ำเสมอมากขึ้น หน้าแก้วตรงนี้นะคะเนี่ยก็จะกลืนกันไปแล้วทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แนะนำเลยตัวนี้เนี่ยปังมากแล้วที่สำคัญขอเน้นย้ำกันนะว่าทุกคนเวลาทากันแดดทาให้เยอะเมื่อกี้แก้วทาไป 1 ชั้น แล้วก็ทาอีก 1 ชั้นนะคะ 2 รอบก็ตีว่าน่าจะเยอะพอควรนะคะ จะได้ประสิทธิภาพเต็มที่เรามาต่อกันวันนี้เรามาในโหมดของแบบซัมเมอร์สดใส แล้วก็คิดว่าอยากให้ใช้ได้จริงด้วยนะคะ ก็จะตามด้วยแป้งผสมรองพื้นของ Sungrace เลย Sungrace White UV Pact N SPF 18 นะคะ PA บวกบวกสำหรับตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าติดทนกันน้ำกันเหงื่อ confirm เพราะว่าเราได้ใช้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ สีเนาะพับก็คือจะมีการใช้แล้ว เหมาะมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะปกปิดได้ดี แก้วจะซูมให้ดูเข้ามาแล้วกันเนาะในผิวจะได้เห็น เราก็กดกดแถบๆไปที่ช่วงบริเวณที่เราต้องการปกปิดก็คือใต้ตาเห็นไหม ก็จะดูดีมีการพักผ่อนมากขึ้น เป็นแป้งผสมรองพื้นแล้วเขายังมีสารสกัดจาก marine collagen แล้วก็วิตามินซีนะคะ จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยไม่อุดตัน ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาลดการเกิดสิวได้ด้วย นี่แก้วทาให้ดูครึ่งหน้าเลย จะเห็นว่าปกปิดได้ดีนะคะ แล้วก็ผิวเนียนจริง งานผิวของเราเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นเลยว่างานผิวจาก Sungrace เนี่ยสวยมาก คือได้งานผิวที่แบบ ปกปิดนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยแบรนด์ Sungrace เนี่ยเป็นแบรนด์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ เขาเนี่ยเป็นแบรนด์น้องของ Covermark หลายคนน่าจะคุ้นชื่อกันถูกไหม หาซื้อง่ายด้วยหาซื้อได้ที่ Tesco Lotus นะคะโรบินสันหรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ข้อมูลของแบรนด์สถานที่ซื้อต่างๆ ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ Makeup ทุกอันที่เราใช้ก็จะใส่ให้ใต้คลิป คือจะบอกว่าลุคซัมเมอร์เนี่ย ค่อนข้างจะอยากเน้นความกรอบหน้าให้ชัดนิดนึง จะได้ดูโครงหน้าชัดนะคะ แล้วก็จะใช้อันนี้ของนานะคะ ชื่อ palette เนี่ย เดี๋ยวจะเขียนให้ ก็แก้วเนี่ยอยากให้คางของแก้วเนี่ย ก็จะเพิ่มตรงนี้นิดนึงเห็นปะ ให้หน้าเราเวลาถ่ายรูปอะ มันจะดูยาวๆขึ้น จากนั้นนะคะ ทรงจมูกวันนี้เนี่ยก็จะ ตามทรงใครทรงมันเลย ของแก้วก็จะเก็บ ปีกแล้วก็ ตรงนี้ ขอดอกจันอีกแล้ว ใครที่ดูคลิปเราเนี่ยก็จะเห็นว่าเออดอกจันอีกแล้ว คือจะพูดนิดนึงว่า คือแต่งหน้าแบบนี้กับแต่งหน้าออกไปข้างนอกอะ่ะ คืออันนี้คือทุกคนจะเห็นว่าสันชัดมาก แต่เวลาออกไปข้างนอกอะ่ะถ้าพอใจสันอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้า ไม่ได้ขึ้นกล้องแบบกล้องใหญ่ที่มันจะต้องแบบให้จับให้ชัดอะก็เบามือกว่านี้นิดนึงได้นะคะทำเงาไว้ก่อน เนี่ยทาแบบงงๆไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปทำอย่างอื่น อันนี้มาแบบแต่งหน้าตามใจแก้ว คืออยากทาตรงไหนทาก่อนเลย ให้กระจายกระจายเหมือนเป็นเงาไปก่อน ไม่รู้ทำทำไมเหมือนกัน ขอลงเป็นบลัชเนื้อมูสนะคะของ Shiseido ปัดให้รู้เลยว่าวันนี้สดใสขึ้นกล้อง เม้นคุยกันว่าซัมเมอร์นี้ไปไหนกันบ้าง บอกแก้วมาหน่อย จากนั้นนะคะก็ขอไป สลับไปสลับมานะคะ มาที่งาน คิ้วก่อนซื้อมานานแล้วนะคะของ Missha เป็นมาสคาร่าคิ้วสีส้ม เราจะเปลี่ยนสีคิ้วของเราให้เป็นโทนส้มนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นส้มน้ำตาลน้ำตาลอะสีฝุ่นนิดนึงนะคะ ให้มันไม่อ่อนจนเกินไปแล้วก็ลากหาง นี่เพิ่มความเข้ม เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้งานคิ้วที่สีอ่อนแหละโทนส้มๆ แต่ว่าเข้มขึ้นมาแล้ว เชื่อไหมว่าอะเชื่อไหมล่ะ <laughs> ถามใครก่อน เชื่อไหมว่าเราเนี่ยไม่มี Makeup สีส้มอยู่ตรงห้องนี้เลย เราไปค้นคว้าคว้าดาวมาไม่รู้ว่าอะไรจะได้ไปต่อกับงานตาบ้างนะคะ ไม่ได้แบบละมุนไปหมดเลย จะต้องมีความแบบส้มเด่นขึ้นมา ไม่ว่าจะปากหรือตา เราจะใช้ตัวแรกจะเป็น Meilinda ก่อนนะคะ เป็นคอลเลกชัน Mini Box Shadow นะคะ เบอร์ 4 ใช้สีส้ม
เป็นครึ่งพับเปลือกตาแบบนี้มาที่หัวตา เหมือนเราจะ
ปรับสีพื้นตาของเราที่อาจจะเป็นสีเนื้ออยู่ก็ให้เป็นสีส้มอ่อนแล้วกัน
แบบนี้นะคะ เห็นนะ น้ำตาลกับส้ม
ตรงนี้เราจะใช้ palette ต่อมานะคะ เป็น Peripera รุ่นนี้มันจะไม่ได้ออกส้มมาก แต่แก้วคิดว่าน่าจะปรับโทนให้ส้มขึ้น
ก็คือสองสีด้านบนนี้นั่นเองยังอ่อนอยู่เนาะ
ท้ายนะคะจะใช้ blush on ที่ส้มตะโกนมาก ก็คือจะเป็นของ Clinique นะคะเบอร์ 22 และแก้วจะบอกว่าแก้วจะเน้นส้มที่เป็นส้มเด่นอะแค่ปลายหางตานะ ตรงหัวตาแก้วอยากให้มันเหมือนมันตัดกันกับความสดใสแล้วก็ความละมุนอยู่อะจะไม่ทาส้มมาถึงข้างหน้านะ จะแค่ครึ่งลูกตาดำ
จากนั้นนะคะก็เหมือนเดิมเลย ใช้สีส้มของเราแค่ครึ่งตาล่าง
เริ่มเห็นความสดใสของตาแล้วนะคะ ก็จะเน้นให้ตรงนี้เฉียงขึ้นนิดนึง แล้วก็ตรงนี้เหมือนเรียบไปด้วยกัน ใช้อันนี้เป็น glitter สีขาว จะเห็นว่าลอดนี่มันคือความแบบวิ้งแล้วก็ส้ม แล้วก็ปัดมาสคาร่าแล้วเดี๋ยวไปติดขนตาปลอมติดตาสองชั้นนะคะ แก้วว่าก็จะปังมากลุคนี้บอกเลยสำหรับอายไลเนอร์เนี่ย trick ของแก้วเนี่ยก็คือจะเขียน inner liner แล้วก็ต่ออายไลเนอร์จากหางตาของเรานะคะ ใครหางตายาวหางตาสั้นมันก็จะเป็นกิมมิคของตาแต่ละคนออกมาว่าก็ทรงก็จะเป็นตาใครตามันอะไรเงี้ย แต่งตาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นฝั่งที่แต่งเสร็จแล้วนะคะ เพิ่มอายไลเนอร์ยาวขึ้นอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เพิ่มชั้นขนตาตรงปลายหางตาให้ดูหนาขึ้นและข้างหน้าเนี่ยก็ไม่ได้ปัดเยอะมาก คือจะเน้นแค่ช่วงหางนะ ก็คืออันนี้ยังไม่ได้แต่งนะคะ เดี๋ยวไปแต่งอีกข้างหนึ่งให้เสร็จเหมือนกันค่ะ มาแล้วค่ะ ก็ไปแต่งเสร็จแล้วนะคะ ดวงตาคือสดใสมาก ค่อยไปทีละ step เพราะว่ารู้สึกว่าอยากให้แก้มแบบส้มแบบส้มส้มแบบนี้เลย
เพิ่มนะคะ อันนี้เราจะปัดแบบอย่างนี้เลยนะ เฉียงขึ้น
อยากได้ส้มอมเหลืองๆแบบนี้มันจะดูแบบสดใสมาก เพราะว่าดูจากฉากหลังของเราก็คือพยายามแบบส้มพยายามปรับไม้ส้มเหลือง ที่เราเกลี่ยไปเนี่ยเราขอไฮไลท์ไปเลยทีเดียว
ให้มันเป็นประจึ้งประจังประจึ้งประจังแบบนี้
สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทำนะคะ คือการแตะสีให้ลิงก์กันนิดนึงนะคะ ก็คือเราจะเอาสีบัตรเนี่ยมาที่ตาด้วย
นิดนึงให้แบบมองมาแล้วก็เห็นโทนเดียวกันนะคะ
แปรงนะคะมาเก็บเขาเรียกเก็บขอบบางทีอะเราปัดแก้มไปอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าแปรงมันไม่แบบละมุนจริงอะมันจะเห็นขอบขอบระหว่างตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ก็ใช้อันเนี้ยถูๆเข้าไป ให้มันเนียนๆกลืนกันนะ เวลาถ่ายรูปมันก็จะได้ไม่มีขอบไม่มีมุมต่างๆ เสร็จแต่ได้เห็นความส้มของแก้วแล้วนะคะ แต่ว่าจะมาจบลุคด้วยสีลิป ซึ่งสีลิปในวันนี้ สี่สีสี่แท่งที่คัดสรรมา อันนี้จะเป็นสีแบบ nude nude ของ Oh My Tint นะคะ รอยนะคะ สีแรกเนี่ยก็จะให้งานแบบ base เนาะเหมือนเป็น base สี สีที่2เนี่ยจะใช้เป็นของ Supermom นะคะ เป็น What About You ต่อนะคะ ด้วยสีที่สด ซัมเมอร์มากๆ ต้องเป็น 3CE เบอร์นี้เท่านั้นนะคะ เป็น Lazy Bay คือถ้าทาเดี่ยวๆอ่ะคือสดมากอันเนี้ยมาแล้วนะคะลุคนี้แบบน่ารักสดใสมาก ใครเอาไปแต่งตามแล้วบอกด้วยนะว่า ดีไหม แน่นอนว่าลุคเนี้ยเราอยากจะให้ขึ้นกล้องปัง อันนี้ก็คือเสร็จได้แล้ว แต่ว่า อยากมีกิมมิคที่ให้ดูเด่นขึ้นก็จะเป็นตัว gloss นะคะ ตามด้วย gloss อันนี้ SC Lux เนาะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ที่จะให้ Makeup เนี่ยเหมาะสมกับการถ่ายรูปเนี่ยก็ต้องไฮไลท์นะคะ เพิ่มไฮไลท์กันหน่อย ตรงที่เป็น ปากของเรานะคะ เราจะทำแบบ นี่ เห็นไหม ทาเยอะๆเลยนะคะ คางที่แก้วบอกว่าแก้วอยากให้ เป็นแสงและเงา ให้ความยาวนิดนึงเดี๋ยวขอใช้แปรงดีกว่า เรียบร้อยนะคะสำหรับ Makeup ลุคนี้แก้วชอบงานผิวและหนึ่ง คืองานผิวจาก Sungrace เนี่ยสวยมากก็จะได้ผิวแบบเนียนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กันแดดห้ามพลาดอยู่แล้วเป็น base makeup ได้ด้วยดีมากนะคะ แล้วก็ชอบปากชอบ ตา ลุคนี้มากเลย แก้มก็ชอบ โอเค ชอบทั้งหน้า เดี๋ยวไปทำผมกันก่อนนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าลุคนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแต่ว่าขอให้มองข้ามความโป๊ะของเล็บไปนะคะ คืออยากให้แบบดูสดใสดูส้มดูเข้ากันนะคะ ก็เลยติดแบบงูปลาปลารีบๆนะคะ แต่วันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ข้อมูล Makeup ต่างๆ อย่างที่บอกว่าใส่ให้ใน description box เลยนะคะ และถ้าใครที่ดูในแฟนเพจเนี่ยก็ใส่ให้ในแคปชั่นเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยแต่งหน้าสดใสรับซัมเมอร์รับความร้อนที่มันมีทุกเดือนอยู่แล้ว แต่ก็อยากจะซัมเมอร์กับเขาบ้างก็นั่นแหละค่ะ ลุคนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ลากันไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายต้องอย่างนี้ด้วยนะคะ โชว์เล็บติดนานอยู่ <laughs> บ๊ายบาย
Makes us stronger, just to be better together.